ต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์ดูก่อนครับ
ไม่ไปทำอะไรก็นะนี่ช่างบริษัทเขาน่ะ
อยู่นู่นพี่อยู่นู่นเดียวเบรกเกอร์อยู่นู่น อันนี้ไม่
แล้วมันมาเข้าตรงไหนครับปลายสาย
นี่ นี่เข้าเข้าเข้าเครื่องเลยเข้าเข้าตัวเครื่องนี่
ปลายสายเมนตัวตัวใหญ่นี่เข้าตัวเครื่องตรงไหน
นี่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 เข้านี่ครับ
นี่ใช่ปะอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราสามารถถอดออกได้ไหม ถอด ถอดเออนี่ไง เมนสามเส้น
อ่ะอ่ะอ่ะจะให้เราจะให้ผมสอนเรื่องอะไรครับพี่
ใช่จะถอดแล้วจะยกเบรกเกอร์ขึ้นไงครับ เพราะว่าไฟเป็นเมนก็ที่มาจำกับเครื่องนี้ใช่ปะเราจะได้รู้ว่าเบรกเกอร์ที่สามเฟสตัวนั้นมันจะหลุดหรือเปล่า
ไม่นี่เขาปิดสวิตช์แล้วไง
เขาปิดสวิตช์แล้วพี่ไม่เกี่ยว
ปิดสวิตช์แล้วเนี่ย
เออ ไม่มีใครมา คือถ้าพี่พูดยากนะ พี่ต้องเปลี่ยน
ไม่ผมอยากดูแค่สายเมนที่ออกมา ว่าถ้าถอดออกจากตัวเครื่องแล้วมันจะมีเบรกเกอร์ทีบอีกไหมจะได้ไล่สายดูใหม่เพราะไม่งั้นเราจะรู้สาเหตุว่าเออสายเออมันมีพวกหนูพวกแมวอะไรมันกินอาจกินข้างบนได้ครับ
อ่าอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม เนี่ยหัวข้อแม็กผมว่ามันจริงกับแม็กเนี่ยเห็นไหมเนี่ยง่ายๆนี่ครับเนี่ย
ตัวนี้เข้าแม็กใช่ป่ะครับ
เนี่ยเนี่ย
อ่า ตัวนี้เข้าแม็กใช่ป่ะครับ
เนี่ยมันเข้าแม็กครับ คือถ้าแม็กไม่ทำงาน
อ๋อ
ไฟก็ไม่วิ่งอยู่แล้ว
อ่าตัวตัวไม่ใช่
เข้าใจยัง เออนี่ผมมานี่
อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ว่านี่พี่ผม
ไม่ที่นี่พี่ฟังผมก่อนนะ
อ่า
อ่ะ
กดเลย
สายผมมานี่ มานี่เข้าแม็ก อ่า ถ้าแม็กไม่ทำงาน นี่
ครับผมครับ
คือแม็กอะจะทำงานได้เท่ากับรถเปิดสวิตช์เพราะว่า
อ่าฮะ
สายสายเมนผมมาเข้าหาแม็กนี่แม็กตัวนี้
ครับ
คือถ้าแม็กคือถ้าแม็กอย่างเนี้ยมันไม่ทำงานคือสายจะไม่ติดกัน
ครับผม
เข้าใจไหม
ครับ
งั้นก็ลองดูเปลี่ยนดู
แต่ที่ผมผมไม่ได้อยากฟังเหตุผลตัวนั้น แต่ผมอยากว่าใครเอาสายเมนตัวนี้ออกมาก่อน ที่มันจะเข้าแม็ก เพราะผมจะได้ยกเบรกเกอร์ขึ้น เพราะว่าไฟที่มันจะเวียนเข้ามาในตู้นี้
มันจะเข้าไหม ถ้าเขากลัวว่ามันจะ spark
ครับผม ไม่เว้ยมันพันได้ นี่ไงเราพันสายได้ใช่ครับ สายสามเส้นใช่ปะเพราะว่าเบรกเกอร์อันเนี้ยมันมีสายสามเส้นเข้ามาเป็นไฟสามเฟสใช้ได้แล้วครับผมยกเบรกเกอร์ขึ้นไม่เท่ากัน ผมใส่ฝาตัวนี้เข้ามา นี่เบรกเกอร์สามเฟสเรายกไม่เท่ากัน แล้วมันก็เลยไม่ทำงาน ตอนนี้เครื่องใช้งานได้ปกติงั้นก็เกี่ยวกับไอ้เบรกเกอร์เอ้ยสวิตช์ประตูใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ครับ สวิตช์ประตูครับผมเวลาเปิดขึ้นเปิดลงเป็นสวิตช์ auto
ไม่ทำงาน
ใช่ครับ
เออ
เข้าใจทำงานได้แล้วได้เรียบร้อยแล้ว พอ